สวัสดีครับอยู่กับผมกล้ามิตซูสเตชันนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมารับชมกับรถมิตซูบิชิไทรทันนะครับคันนี้สีส้มนะครับสวยๆเด่นๆหล่อๆตรงนี้เลยนะครับวันนี้เราอาจจะมีเวลาน้อยกันสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะรีบพาทุกท่านนะครับไปชมรถกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำรถยนต์คันนี้ไปส่งมอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับเริ่มที่ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตัวฟอนต์หนังสือ Triton Sport แบบนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็คันนี้นะครับพิเศษเรามีตัวสกู๊ปนะครับติดตั้งไปให้ลูกค้าด้วยซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะครับก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับแบบนี้ก็อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทรงเตี้ยนะครับจะมีทรงสูงก็มีบริการเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าสามารถ request เลือกอบอกกับทางเราได้เลยนะครับเราจัดให้ได้ทุกรูปแบบเลย แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น Athlete นะครับผมลืมบอกราคาไปคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับเป็นตัว Full Option นะครับท็อปสุดของตัว Mitsubishi Triton เลยนะครับเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะฮะกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้วมาจากโรงงานพร้อมด้วยชุดแต่งต่างๆกระจกมองข้างนะครับกันชนท้ายอะไรต่างๆจะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีการครอบตัวสเกิร์ตด้านหน้าเข้าไปให้นะครับเป็นดำเงาเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีหูหลอกสีแดงนะครับแบบนี้อันนี้คือติดตั้งเพิ่มไปให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวครอบโคมไฟหน้านะครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับเลือกได้นะครับดำด้านดำเงาเรามีบริการได้หมดนะครับแล้วก็คิ้ว Dynamic Shield ก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวที่ติดตั้งเพิ่มไปอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับเป็นเส้นสายสีดำเงานะครับโฉบเฉี่ยวเท่ๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นไฟ daylight ที่มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็หล่อเท่นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับแล้วก็ไม่ลืมติดตั้งตัวคิ้วล้อนะครับเป็นแบบหกนิ้วมีหมุดนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเรียบๆแล้วก็มีบริการได้นะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวยางนะครับตัวล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นของ Hammer Torque นะครับก็ดีไซน์ก็คือเหมือนสไตล์อเมริกานะครับพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สาม นะครับอ่าก็เข้าเซตกันดีนะครับหล่อ ก็คุณสมบัติสำหรับตัวยางตัวนี้นะครับ Monster เอ ที สาม เนี่ยก็นอกจากจะนุ่มเงียบนะครับก็ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลวดลายสวยงามนะครับดูเท่มีสไตล์เลยทีเดียวนะฮะอ่า ก็อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับก็ถูกทำสีดำเป็นดำเงาแบบนี้มาอยู่แล้วนะแล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับสวยหล่อเท่เลยทีเดียวนะฮะกันศาสตร์นะครับก็มีติดตั้งมาให้นะครับตัวราวหลังคานี่เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับเราก็ติดตั้งตัวเบ้ารองมือเปิดนะครับแบบนี้เข้าไปให้เป็นสีดำด้านมีโลโก้คำว่า Triton นะครับเพื่อป้องกันรอยแล้วก็ได้ในเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับบันไดข้างด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า นะครับนี่ก็คือเบ้าด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีติดไปให้เพิ่มเติมนะครับก็คืออ่าครอบฝาถังน้ำมันมีโลโก้ Triton นะครับสวยงามแล้วก็สำหรับรุ่น Athlete นะครับที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็ตัว roll bar เนี่ยตัว sliding bar ตัวนี้เนี่ยก็เป็นงานที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสีดำเงาสวยๆนะครับงานเนียนๆกริบเลยนะครับแบบนี้ อ่านี่คือด้านข้างตัวนี้นะครับในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็ถูกติดตั้งมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ Triton Athlete แล้วก็คันนี้เนี่ยผมลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับเป็นสี่คูณสี่แท้จากโรงงานนะครับมีโหมดฟังก์ชันในการขับขี่ต่างๆเนี่ยให้เลือกมากมายเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็มีตัวครอบโคมไฟท้ายมาให้ด้วยเป็นสีดำเงามีโลโก้ Triton นะครับงานตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับคันนี้ติดตั้งไปแล้วก็สวยงามเลยนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นฝาท้ายนะฮะอ่ากันชนท้ายนะครับก็เป็นสีดำนะครับแต่งแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วคันนี้นะครับก็ออปชั่นเต็มมาเลยเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับแบบนี้ อ่ามีกล้องบันทึกอ่ามีกล้องมองหลัง มีกล้องมองด้านหลังด้วยนะครับอ่าจริงๆมีกล้องมองรอบคันเลยมือเปิดประตูท้ายก็ถูกตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามที่ฝาท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สัญลักษณ์ MIVEC Clean Diesel นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับอ่ากระบะ Mitsubishi Triton ของเรานะครับเป็น Diff Lock นะครับในเรื่องของระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นภายในของตัว Mitsubishi เอ่อ Triton Athlete นะครับแผงประตูจะหุ้มหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะครับสวยเท่หล่อสปอร์ตนะครับมีสไตล์ ภายในของเบาะนะครับจะเป็นโทนดำตัดส้มนะครับ แต่ด้านหลังนี้จะเป็นสีส้มจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีระบบหมุนเวียนอากาศด้านหลังนะครับสำหรับตัวท็อปเท่านั้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านหน้านะครับมีในเรื่องของตัวโหมด control สวิตช์ปรับกระจกนะครับออโต้ฝั่งคนขับ อ่า นะครับ มีปุ่ม Push Start มาให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวพับกระจกนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ครบถ้วนเลยทีเดียว นะฮะเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ระบบแอร์ออโต้อัตโนมัตินะครับหน้าจอจะไปเร็วกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางรีบไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ นี่จะเป็นเรื่องของปุ่มหรือว่าสวิตช์ปรับโหมดในการขับขี่นะครับมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาด้วย นะครับที่วางแก้วที่พักแขนนะครับ ใครอยากดูคลิปเต็มนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวตัว Athlete ไปแล้วนะครับสามารถไปย้อนหลังรับชมกันได้นะครับอันนี้เราพามาดูกันคร่าวๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรับชมรายละเอียดของ Mitsubishi Triton Athlete รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับย้ำราคากันอีกทีครับคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับสีส้มแบบนี้นะครับหายากแล้วด้วยนะครับสีนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนหากท่านใดนะครับต้องการให้ผมนำรถรุ่นใดนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนะครับ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมที่จะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน YouTube อยู่แล้วนะครับหรือช่องทางต่างๆด้านล่างนี้ด้วยนะครับฝากติดตามไปด้วยแล้วก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมรอติดตามชมผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปส่งมอบแล้วขอบพระคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ